ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้มีพัสดุมาส่งนะ นี่นะ จากร้านนี้นะ เห็นไหม นะคะ นี่ก็เป็นที่อยู่แล้วนะ เอาไม่บอกนะ อันนี้ส่งลงทะเบียนนะคะ ยี่สิบสอง บาทค่าส่ง เห็นไหมนะ อันนี้เป็นของที่เราสั่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่านะ อืม แกะเลยแล้วกัน อืม อะไรอยู่ข้างในนอ เราสั่งสลาม ใช่ สั่งสลามนะ นะคะ ก็แกะออกแล้ว นี่สลามสองกระปุก นี่นะ กระปุกที่หนึ่ง กระปุกที่สอง อ่าหมดแล้วนะคะ หมดแล้วนะ ก็มาดูกัน เราแกะก่อนแล้วกัน
คุณแม่อย่าพูดแบบนั้นเลยนะครับ ถ้าไม่ได้เขา ผมคงไม่รอดมาอยู่ตรงนี้หรอกครับ
อืม อืม อ่ะ หลุด หลุดเลย อ่ะ ปิดกัน ปิดกัน อ่ะ นี่นะคะ สองกระปุก เป็นสลามสองกระปุกนะ เดี๋ยวเรามาจิ้มสัก เอากระปุกหนึ่งแล้วกัน สีใสนะคะ อุ้ยสวยอ่ะ อุ้ยสวยมาก ยืด อุ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ <laughs> เราชอบอ่ะ อันนี้เราสั่งซื้อมานะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าร้านไหนนะ เดี๋ยวเราให้ดูที่ร้าน นี่นะ อุ้ย
แม่ครับ พอดีผมมีธุระจะคุยกับนายพัฒน์ตั้งแต่เมื่อวานแต่ยังไม่ได้คุยเลยครับ ขอตัวก่อนนะครับ
ยืดมาก แต่มันก็ยังติดติดมืออยู่นะ อุ้ย ยืดนะคะ อีกกระปุกหนึ่งก็เหมือนกันนะ อ่า โอเค ใส่เลย ติดมือ โอเคค่ะ วันนี้ก็ได้สองกระปุกนะสลามนะคะ สั่งมานะ อันนี้จะเป็นชื่อร้านเขานะคะ
ว่าเป็นผู้พิพากษาเนี่ยต้องเป็นกลาง
ร้านนะ หรือว่าถ้าสนใจก็สอบถามใต้วิดีโอนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็มาแกะพัสดุแล้วนะ โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ